อสูรพลิกฟ้า มี ได้ยินที่ปู่ของเจ้าพูดแล้วไม่ใช่หรือไง ทีนี้ก็กลับไปได้แล้ว เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมสำนักเทพหงสาของเราให้กลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกรดังเดิม ในการชุมนุมกระบี่ปีศาจครั้งนี้ พวกเราจะต้องทำให้เต็มที่ที่สุด นอกจากนี้แล้วอาณาจักรของเรายังต้องเตรียมตัวเรื่องงานแต่งงานของเสี่ยเอ๋ออีก คำว่างานแต่งงานอีกแล้วเหรอ ท่านพ่อท่านอย่าพูดคำนี้จะได้ไหม ได้ยินทีไรแล้วเข่าทรุด ท่านพ่อ เรื่องอื่นนะข้าไม่ว่า แต่ท่านจะให้เสี่ยเอ๋อแต่งงานกับไอ้เจ้าหยุนเช่อนะไม่ได้นะพะยะค่ะ ข้าขอร้องล่ะท่านพ่อ ท่านช่วยไตร่ตรองเรื่องนี้ใหม่ด้วยเถอะพะยะค่ะ น้องเสี่ยของพวกเรานะมีศักดิ์ไปถึงองค์หญิงแถมยังเป็นถึงผู้สืบทอดพลังแห่งสายเลือดท่านเทพหงสาที่ซึ่งจะเป็นอนาคตให้กับอาณาจักรเทพหงสาของพวกเราเลยนะพะยะค่ะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง เอาไว้พ่อจะไปบอกกับหยุนเช่อให้เอง แต่ถึงอย่างนั้นแล้วถึงจะบอกว่าน้องสาวของเจ้ามีพลังเป็นผู้สืบทอดสายเลือดแห่งเทพหงสาก็จริง แต่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้าหยุนเช่อนั่นนะมันมีศักดิ์เป็นถึงลูกศิษย์ของท่านปรมาจารย์ในตำนานที่อยู่ในระดับปราณชั้นเทพเจ้าแล้ว ดังนั้นแล้วพ่อไม่รับปากหรอกนะว่าเรื่องที่เจ้าขอร้องในวันนี้จะต่อรองอะไรได้มากมาย ระดับชั้นเทพเจ้ากันเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วท่านพ่อ แบบนี้พวกเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากเสี่ยเอ๋อจากการแต่งงานครั้งนี้ได้แต่สิท่านพ่อ ใช้ประโยชน์บ้าอะไร จะบอกอะไรให้นะ งานแต่งงานในครั้งนี้นะน้องสาวของเจ้าเป็นคนตกลงปลงใจแทบทั้งนั้น ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าน้องสาวของเจ้าอยากแต่งด้วยตัวเองแล้ว ต่อให้มีคนมาบังคับพ่อให้ตายพ่อก็ไม่มีวันยกน้องสาวเจ้าให้ใครหรอกนะ ยังไงก็ตาม เจ้าคิดว่าข้ามองไม่ออกงั้นสินะ ว่าเจ้ารู้สึกต่อเสี่ยเอ๋อยังไง ข้ารู้ดีว่าเจ้าแอบชอบเสี่ยเอ๋อมาโดยตลอด ที่ผ่านมาข้าก็แค่ไม่อยากจะพูดออกมาก็เท่านั้นเอง รู้ได้ยังไงยังจะถามอีก สภาพนี้มองจากดาวอังคารยังรู้เลยลูกเอ้ย ท่านพ่อ ในเมื่อท่านพูดออกมาแบบนี้ข้าก็จะไม่ปิดบังความรู้สึกของข้าอีกต่อไป ข้าน่ะเสียเสี่ยเอ๋อไปไม่ได้ ชีวิตของข้าน่ะนอกจากเสี่ยเอ๋อแล้วข้าไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ขอแค่เพียงข้าได้อยู่กับเสี่ยเอ๋อก็พอไอ้ลูกเวรพูดไม่รู้เรื่อง นี่นะ ท่านพ่อ นี่เจ้าคิดอะไรของเจ้าอยู่กันแน่นะ เจ้ากับน้องสาวเจ้าคือพี่น้องร่วมสายเลือดเดียวกัน แค่นี้นะเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์จะคิดเป็นอื่นแล้ว หรือต่อให้เจ้าไม่ใช่พี่น้องกัน เจ้าเองก็ไม่คู่ควรกับเสี่ยเอ๋อด้วยซ้ำกลับไปที่ห้องของเจ้าแล้วนั่งคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ทั้งหมดให้ดีๆซะ ถ้าเกิดว่าเจ้ายังจะพูดไม่รู้ความอยู่แบบนี้อีกแล้วก็ข้าจะทำลายเส้นลมปราณของเจ้าทิ้งซะ เสี่ยเอ๋อ เสี่ยเอ๋อนะเป็นของข้า ชีวิตของข้า ไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากเสี่ยเอ๋อ ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าข้าไม่ได้ครอบครองนางแล้วล่ะก็ ในโลกนี้ก็ต้องไม่มีใครได้นางไปครอบครองเช่นกัน ท่านพ่อ ไม่สิ เฟิงหงคง เป็นเจ้าเองที่บังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้ อยากจะเอาเสี่ยเอ๋อไปจากข้างั้นเหรอได้งั้นพวกเจ้าทุกคนก็จงตายซะ1 เดือนต่อมา สำนักวังเซียนเมคาเยือกแข็ง นี่ก็ผ่านมาได้1 เดือนแล้วนับตั้งแต่ที่เราเดินทางมายังสำนักและทำการยกระดับขั้นพลังให้กับศิษย์ทุกคนศิษย์คนนี้ก็คือคนสุดท้ายแล้วที่เราจะทำการยกระดับให้กับนาง หลังจากนี้ไปสำนักวังเซียนเองก็น่าจะปกป้องตัวเองได้แล้วล่ะนะ ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก แปลกจัง จู่ๆก็ ฮะท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักท่านเจ้าสำนัก เป็นยังไงบ้างครับหมอท่านเจ้าสำนักเป็นอะไรมากหรือเปล่า ฮะส่ายหัวแบบนี้แสดงว่าท่านเจ้าสำนักนี่พวกเจ้าเป็นอะไรของพวกเจ้ากันน่ะเจ้าสำนักของพวกเจ้าในตอนนี้ก็แค่เหนื่อยล้าเท่านั้นเองที่เขาสลบไปนั่นน่ะเป็นเพราะว่าใช้งานร่างกายติดต่อกันนานเกินไปจนพลังปราณในร่างกายแทบจะไม่เหลือให้พักผ่อนนิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแหละนะ แต่จะว่าไปแล้วข้าเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันแหละนะว่าตั้งแต่1 เดือนก่อนเจ้าสำนักของพวกเจ้าไปทำอะไรมาถึงได้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงถึงขนาดนี้เพราะจากที่ข้าตรวจดูพื้นฐานสภาพร่างกายของเขาแล้วคนอย่างเขาน่ะต่อให้ไม่ได้นอนไปครึ่งปีก็ยังไม่มีปัญหาแต่ด้วยเวลาเพียง1 เดือนที่ผ่านมากลับทำให้เขาถึงขั้นเป็นลมล้มพับไปได้แสดงว่าจะต้องไปทำอะไรที่ใช้แรงใช้พลังปราณเกินควรมางั้นสินะ ไม่ได้ทำอะไรนี่คะ เฮ้ งั้นเหรอแต่สีหน้าของพวกเจ้ามันบอกว่ามีนะ คือถ้าพวกข้าบอกไปแล้วขอท่านอย่าได้รอพวกข้าเลยนะคือว่า เฮ้อช่างเถอะ ยังไงซะอาการของเขาก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรข้าแทบจะไม่ต้องจ่ายยาอะไรให้เขาเลยด้วยซ้ำ ขอเพียงพวกเจ้าอย่าไปรบกวนเขาให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่อาการแบบนี้น่ะอีก 2-3 วันก็หายดีแล้วล่ะดังนั้นแล้วค่อยจัดเวรยามให้ดูแลเขาเพียงแค่1 คนเท่านั้นก็พออยู่กันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นการรบกวนเขาซะเปล่าๆเฮ้ยโล่งอกไปทีทีแรกข้าก็นึกว่าท่านเจ้าสำนักจะเป็นอะไรดีล่ะถ้างั้นข้าขอเป็นคนดูแลท่านเจ้าสำนักก็แล้วกันไม่ขอข้าก่อนขอข้าดีกว่าข้าเช็ดตัวเก่งนะเฮ้ยให้ตายสิ
ไม่ขอข้าไม่ได้ต้องเป็นข้าขอข้าเถอะ
นี่พวกเจ้าน่ะไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไงว่าอย่ารบกวนคนป่วยพวกเจ้าไม่อยากให้เขาหายหรือยังไงกันน่ะ จะ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันในฐานะที่ท่านเจ้าสำนักช่วยยกระดับให้ข้าเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะสลบไปข้าจะขออาสารับผิดชอบทำหน้าที่ดูแลท่านเจ้าสำนักเองอะไรกันน่ะไม่ยุติธรรมเอาซะเลยนะสิข้าเองก็อยากจะดูแลท่านเจ้าสำนักบ้างออกไปได้แล้วไปไปไปหมอก็บอกพวกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าห้ามพวกเจ้ารบกวนท่านเจ้าสำนักน่ะ
นั่น ออกไป
เฮ้ยในที่สุดก็ออกกันไปได้จนหมดสักที
ท่านเจ้าสำนัก ท่านทุ่มเทแรงกายของท่านเพื่อสำนักวังเซียนของพวกเรา ไม่คิดเลยว่าท่านจะไม่ได้พักผ่อนมาตลอด1 เดือนที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน แต่ผู้ชายอย่างท่านก็ยังคงทำหน้าที่ของเจ้าสำนักที่ดีมาโดยตลอด พอได้เห็นใบหน้าของท่านตอนหลับแบบนี้ก็ดูน่ารักน่าชังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมองซ้ายมองขวา ไม่มีใครอยู่งั้นสินะ ดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ท่านเจ้าสำนัก ท่านเป็นของข้าแล้ว
นี่อย่าผลักข้าสิ
เจ้านั่นแหละที่ผลักข้าฮะ ใครกันน่ะ ศิษย์พี่ใหญ่ ท่านมาทำกับท่านเจ้าสำนักลับหลังพวกข้าแบบนี้น่ะ มันไม่ดีเลยนะ ศิษย์พี่ใหญ่ ท่านเจ้าสำนักน่ะ เป็นของพวกเราทุกคน มาแอบกินเพียงคนเดียวแบบนี้นะมันใช้ไม่ได้เลยนะคะ ข้าเองก็อยากจะดูแลท่านเจ้าสำนักบ้างจัง นี่พวกเจ้าเห็นข้าเป็นคนแบบนั้นหรือยังไงกันน่ะ ออกไปได้แล้ว
หีอะไรกันน่ะข้ายังมองหน้าท่านเจ้าสำนักตอนหลับไม่หนำใจเลยนะ
ก็บอกให้ไปได้แล้วยังไงเล่า เอาเป็นว่าข้าสัญญาว่าข้าจะไม่แอบทำอะไรลับหลังพวกเจ้าอีก พวกเจ้านั่นแหละกลับไปได้แล้ว เดี๋ยวจะรบกวนท่านเจ้าสำนักเปล่าๆ เฮ้อ ในที่สุดก็ไปกันได้สักที โชคดีที่เจ้าเด็กพวกนั้นไม่ทันมาเห็น เล่นเอาซะข้ากลัวแทบบ้า จะว่าไปแล้วเมื่อกี้นี่เรา จูบท่านเจ้าสำนักไปแล้วนี่นา บ้าจริง นี่เราทำเรื่องน่าอายแบบนี้กับท่านเจ้าสำนักไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเราถึงได้ รู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก โชคยังดีที่เด็กพวกนั้นไม่ได้เข้ามาในห้อง ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ พวกเขาคงได้เห็นในสิ่งที่เราทำลงไปแน่ ศิษย์พี่ใหญ่อย่างเรา จะทำเรื่องที่น่าอายให้เป็นเยี่ยงอย่างกับศิษย์น้องไม่ได้ จะว่าไปแล้วไอ้งานดูแลคนป่วยเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะ จริงด้วยสินะ เช็ดตัวยังไงล่ะ ใช่แล้ว การเช็ดตัวน่าจะทำให้ท่านเจ้าสำนักสบายตัวขึ้น แถมนอกจากนี้ก็ยัง จะทำให้เราได้รู้จักกับท่านเจ้าสำนักมากขึ้นอีกด้วย ใช่แล้วต้องเตรียมน้ำสะอาด ฮะ จริงด้วย ลืมผ้าเช็ดตัวไปซะสนิทเลย ทำไมกันนะ ทำไม วันนี้เราถึงได้เป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันเลย เอาล่ะ ขั้นแรกก็ต้องถอดเสื้อผ้าออกก่อน ฮะ นี่นะเหรอ ร่างกายของท่านเจ้าสำนัก หล่อล่ำสุดๆ บ้าจริง แค่นี้ก็น้ำลายหกแล้วเหรอเนี่ยเรา นี่ขนาดยังไม่ได้ถอดกางเกงเลยไม่ใช่หรือไง ถ้างั้นต้องลองถอดสักหน่อย เอาอะไรกัน นี่มันใหญ่กว่าไส้อั่วจากยูนนานแท่งโตที่เราเคยกินอีกงั้นเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องตั้งสติสิ ที่ต้องทำก็แค่เช็ดตัวไม่ใช่หรือไงนะ เอาล่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่ช่วงล่างแล้วล่ะนะ
หีเขินจัง
ไม่ได้นะ เจ้าจะทำแบบนั้นไม่ได้ แค่วันแรกของการดูแลท่านเจ้าสำนัก เจ้าก็ทำผิดต่อสำนักซะแล้ว จะแอบกินตับกับท่านอาจารย์ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเจ้ากล้าทำแบบนั้นอีกครั้งแล้วก็ ต่อไปจะไม่มีศิษย์น้องในสำนักคนไหนเคารพเจ้าอีกแน่ ถ้างั้นข้าขอพูดบ้างก็แล้วกัน สิ่งที่เจ้าต้องทำก็แค่ต้องทำตามในสิ่งที่ใจปรารถนาเท่านั้น เอาเลยสิ ไม่ใช่ว่าท่านเจ้าสำนัก ทั้งหล่อล่ำกล้ามโตถูกสเปคของเจ้าไม่ใช่หรือไงน่ะ ไม่ได้นะ นี่เจ้ากล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้กันล่ะ เกิดเป็นหญิงทั้งที ถ้าไม่หาความสุขใส่ตัวเอาไว้ซะบ้าง เดี๋ยวจะได้แห้งเหี่ยวตายเอานะ แต่ว่าพวกเราน่ะคือศิษย์พี่ใหญ่นะ งั้นเหรอ เป็นศิษย์พี่ใหญ่แล้วยังไงกันล่ะ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ในเมื่อโอกาสมาถึงขั้นนี้แล้ว ทำไมไม่ลองดูซะก่อนเล่าหุบปากนะ ไอ้เจ้าความคิดด้านมืด ข้าจะฆ่าเจ้า หาที่ตาย เอ้ย <laughs> เอาแต่เถียงกับข้าจะไม่รู้ตัวเลยงั้นสินะ ว่าร่างกายตัวจริงของพวกเราในตอนนี้น่ะกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะ ไม่นะ เจ้าร่างกายจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ เอาเลยสิ ที่ต้องทำก็แค่อ้าขาออกเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเจ้าก็จะ
นี่เจ้ากำลังจะทำอะไรนะ
ฮะ ท่านเจ้าสำนักฟื้นแล้วเหรอคะ ให้ตายเถอะ น่าอายเป็นบ้าเลยจริงๆ ถ้างั้นข้าขอออกไปข้างนอกไปบอกทุกคนในสำนักก่อนนะคะ
ฮะ ท่าทางเลิกลักเป็นอะไรของนางกันแน่นะ ฮะแล้วทำไมข้าถึงได้ล่อนจ้อนแบบนี้กันน่ะ นี่นางทำอะไรกับข้ากันแน่นะ
จะอะไรซะอีกล่ะ นางก็แค่ช่วยเช็ดตัวให้เจ้าแบบทุกซอกทุกมุมยังไงล่ะยะ ยินดีด้วยนะยะ นี่ถ้าเจ้าตื่นขึ้นมาช้าอีกนิดแล้วล่ะก็ ป่านนี้น่ะ เจ้าได้มีเมียเพิ่มไปอีกคนแล้วล่ะ เจ้านี่มันมีดีอะไรกันแน่นะ ถึงได้ดึงดูดผู้หญิงมามากมายขนาดนี้กันน่ะ
<laughs> นี่จัสมิน เจ้าก็รู้ดีว่าพวกเขาน่ะเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์ของข้าเพียงเท่านั้น ในใจของข้าน่ะมีเพียงแต่เจ้ากับเมียคนอื่นๆเท่านั้นนะ
เชื่อตายล่ะ ท่านพี่หยุน ท่านฟื้นแล้วเหรอ
<laughs> ฮะเสี่ยเอ๋อเหรอ เข้ามาสิ
ท่านพี่หยุน ข้าลองใส่ชุดใหม่ดู ท่านว่าเป็นยังไงบ้าง
เสี่ยเอ๋อสวยจ้า สวย ไม่ว่าเจ้าจะใส่อะไรก็สวยน่ารักไปซะทุกชุดอยู่แล้ว สวยที่สุดในโลกเลยจ้า